มาดูการซ่อม นะครับ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนตูดชาร์จนะครับ เจ้าตัว หูฟัง Bluetooth นะครับ จริงๆราคามันก็ไม่กี่ตังค์นะครับเนี่ย แต่ว่าผมจะมาแกะให้ดูกันนะครับ มันแกะกันยังไงนะ ราคาไม่แพงนะครับช่วงของจีนเข้ามาเยอะมาก ซื้อใหม่จะจะคุ้มกว่านะครับ แต่ว่าเราเป็นช่างนะครับ ก็เลยมาซ่อม รีวิวให้ดูนะครับ ถ้าซ่อมไปเรื่อยนะครับ ผมอ่ะ ก็นะครับยากบ้างง่ายบ้างนะครับ ก็จะเปิดโอกาสให้กับ เพื่อนช่างนะเพิ่งเข้ามาสู่วงการนะครับ อ่าถ้าช่างที่ท่านมีความรู้มีประสบการณ์ไปแล้วนะท่านอาจจะก็แค่นี้เองเลยนะครับ แต่สำหรับมือใหม่บางที ต้องไปฝึกฝนนะครับ แล้วก็ต้องไปเรียนรู้กัน อันนี้นะครับ นี่ผมซ่อมมาแล้วนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนจุดชาร์จไปแล้วนะครับ เห็นเล็กๆแค่นี้นะ ถ้าเราไม่เคยทำแล้วมันยากนะ อันนี้เป็นหูฟังนะครับ อันนี้แบตที่มันเสื่อม บางครั้งมันเป็นเหมือนปัญหา เขาเรียกว่าปัญหาโลกแตก สำหรับ เจ้าตัว ตูดชาร์จแบบ microusb แบบนี้ มันเป็นปัญหาโลกแตกยังไง คือว่า มัน มันเสียง่ายนะครับ เพราะว่า เราอาจจะไปดันใส่สลับ กับหัวกับหางกัน มันเหมือนพวก Type C นะครับ Type C นี่มันใส่สลับยังไงก็ได้ไม่เป็นไร เขาจึงเลิกใช้กันนะครับ เป็นเจ้าพวก microusb เนี่ย มาใช้เจ้าหัว Type C แทน แต่ว่าไอ้พวกพวกนี้นะครับก็เหลืออยู่กันเยอะนะครับในท้องตลาดอะ แล้วมันก็เสียกันเต็มหมดตั้งแต่มือถือเลยนะ ตูดชาร์จมือถือที่เป็น microusb แบบนี้นะครับจุดเล็ก ถ้าคุณใส่กลับแล้วพยายามจะดันใส่ไปนะ ส่วนใหญ่ก็จะพังนะครับทั้งนั้นเลยพัง ตูดชาร์จพังไอ้ microusb แต่ Type C นานๆสักทีจะมาเจอมันเสียสักทีครับ ทีนี้นะครับ เวลามาเช็คพวกนี้อย่างเช่นแบตนะครับ หนึ่งแปดหกเก้าศูนย์นะครับ ตัวนี้ ผมลองทดสอบแล้วมัน มันไม่มีไฟเอาเลยนะครับ เนี่ยมันไม่มีไฟ ทำให้ชาร์จไม่เข้าด้วยครับตั้งแต่ ตูดชาร์จกับ ตัว แบต พังนะครับ ก็เขาก็เลยทิ้งกันไปนะครับสำหรับ หูฟังนะครับ ตัวนี้ผมก็ไปแกะเอาจากฐานโน้ตบุ๊กมานะครับ แล้วก็เอามาวัดดู มันก็ขึ้นนะครับ แต่ว่าเรา อยู่วงการนี้นะครับ ถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องถ่านชาร์จเนี่ย หรืออะไรอุปกรณ์ที่เป็นชาร์จได้ควรจะมีพวก เครื่องไม้เครื่องมือครับ ที่ว่ามันท้า test ได้นะครับ อย่างเจ้าตัวนี้ผมจะใช้ test ประจำ สำหรับหนึ่งแปดหกเก้าศูนย์ครับ ราคามันไม่แพงนะของพี่จีนเขา นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตูดมันนะครับเนี่ย มันหักนะครับแล้วก็ฉีก อยู่ด้านในนะครับ ไอ้เจ้า microusb นะครับซึ่งเหมือนเป็นปัญหาโลกแตกนะสำหรับผมนะ คือถ้าเราใส่ กลับด้านอ่ะมันจะไม่เข้าครับแล้วส่วนใหญ่ก็คืออะไร คิดว่ามันไม่แน่นนะครับ ก็ดันเข้าไปมันก็พังนะครับมันไม่เหมือนกับพวกไทซีแบบนี้นะครับ จะใส่กับพวกกระพังไงครับมันก็ไม่พังครับ เขาจึงนะครับ ใช้ไทซีเป็น จุดชาร์จมาตรฐานนะครับ คุณจะกลับหัวยังไงมันก็ไม่พังนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ อุปกรณ์ของคุณก็ต้องไม่ต้องโยนทิ้งด้วยนะครับเพราะผมเห็นบางตัวลำโพงหรืออะไรก็แล้วที่จะเป็น microusb นะ แค่ตูดชาร์จเสียนะเขาไม่เอาละทิ้งละนะครับ เดี๋ยวก็มาวัดไฟดูนะครับตรงนี้ ว่ามันเสียไหมนะครับทีนี้เวลาแกะนะครับคุณต้องแกะจากด้านหน้ามันเนี่ย ใช้แต่เหล็กงัดนะครับ แทรกเข้าไปแล้วก็เอา ไขควงปากแบนหรือ ที่งัดนะครับ ค่อยๆงัดมันรอบๆของแตกนะครับ ผมจะไม่ค่อยได้ใช้คัตเตอร์เพราะเดี๋ยวมันบาดมือเอา แล้วก็นะครับ จับมันค่อยๆงัดออกมานะครับระวัง ฝาปิดมันด้วยนะ เป็นเคสง่ายๆนะครับอันนี้ ซ่อมไปเรื่อยครับ สลับกันบ้างครับบางทีบางอย่างครับถ้า ผมพูดลักษณะว่า เรียนรู้ด้วยตัวเองแต่บางเอิญบางเรื่องมันลงวิชาการเยอะนะครับมันก็จะฟังแล้วน่าเบื่อ ก็เลยเอาพวก อุปกรณ์กระจุกกระจิกเนี่ยมาซ่อมนะครับก็เป็นพื้นฐานนะครับ ตั้งแต่การใช้เครื่องมือนะครับ วิธีการงัดนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ปัจจุบันนะครับมันไม่ค่อยใช้น็อตกันแล้วครับ มันจะจนล็อกไปหมดนะครับเนี่ย ต้องค่อยๆทำไปนะครับตรงนี้ คุณฝึกไปด้วย อันนี้ถ้าเขาไม่เอาผมก็ไว้ฟังเองครับมันไม่ผมไม่ เรื่องมากแล้วครับเนี่ยเพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ อาจจะเปลี่ยนแบตข้างในนะครับเป็นแบตตรงหูฟังมันอะเล็กๆนะครับก็ละไม่กี่ตังก็ละยี่สิบสามสิบนะ เดี๋ยวผมจะมาแกะตรงหูฟังเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้แกะตรงนี้ก่อน อาจจะใช้เวลานานหน่อยนึงครับเนี่ย ไอ้ตรงบานพับนี่ต้องระมัดระวังนะครับค่อยๆงัดมา อันไหนไม่ได้จะฝืนนะก็งัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีหนึ่งแปดหกเก้าศูนย์นะครับฐานวางอยู่ตำแหน่งตัวนี้ก็ดูครับมันเอียงใช่ไหมครับเดี๋ยวก็ต้อง เอาออกมานะครับเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป อาจจะต้องมีการ ตัดแป้งนิดหน่อยนะครับอันนี้ ตัวหูฟังข้างในจะมีฐานเล็กๆอยู่นะครับ นี่แต่ผมต้องมาวัดไฟก่อนว่ามันมีไหมนะครับเดี๋ยวจะลองไปชาร์จดูนะครับตอนซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าไม่ทำไม่สำเร็จหรืออะไรเงี้ยมันดังไม่เท่ากันอาจจะต้องเปลี่ยนฐานด้านในนะครับเพราะ อุปกรณ์ยังดีอยู่เลยนะครับ อาจจะต้องมาส่องกล้องนะครับ ถอดตูดชาร์จออกนะครับ อันนี้ก็สไตล์ใครสไตล์มันเลยนะครับตัวไอ้เรื่องความชำนาญเนี่ยต้องไปฝึกให้คุณคุ้นชินกับเครื่องมือนะครับ หลังจากที่ผมนะครับถอดมาแล้วนะครับ แผ่นปริ้นมาแล้วก็ตูดชาร์จเนี่ยมันค่อนข้างจะฉีกแบบนี้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าลายปริ้นมันจะลอกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ในการเอามันออกนะครับ จริงๆใช้หัวแรงก็ได้ครับแต่ว่ากลัวมันจะเลอะนะครับก็เลยใช้เครื่องเป่าลมร้อนดีกว่า มันค่อนข้างจะสกปรกนะครับผมจะขัดเลยก็กลัวมันจะขาดนะครับผมก็เลยเอาฟักลงไปก่อนมันอาจจะ เป็นโคลนเป็นต้มเลยนะครับตอนนี้ อาจจะมีนะครับกลิ่นนะครับ ออกมาแล้วนะครับมัน มันเลอะนะครับเนี่ย มันเละ ก็เดี๋ยวเอาไอ้พวกตะกั่วที่มันเป็นกากๆนี่ออกไป ผมก็ใช้ลวดซับนะครับแล้วก็หัวแรงธรรมดานะครับดูลวดซับด้วยนะครับอย่าให้มันใหญ่ไปนี่เดี๋ยวมันติดนะครับ แต่พอมันติดนะ คุณเอาหัวแรงแช่ไว้แบบนี้แล้วก็ค่อยๆดึงมันออกมานะไม่ใช่ดึงปึ๊ดมาเลยทีเดียวอ่ะ เดี๋ยวปิ้นมันจะติดมาด้วย นะครับก็เล่าให้ฟังเพราะผมก็ติดมาแล้วเหมือนกันนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะ ให้มันสะอาดก่อนนะครับ ดูเหมือนว่ามันแผ่นปริ้นมันจะขาดนะจริงๆมันไม่ขาดนะลายมันเป็นแบบนั้นเอง ก็ถือว่าโชคดีแต่ว่าไอ้เจ้าตัว หมุดนะครับที่มันฝังเนี่ยมันมา เจาะกันตรงนี้ผมกลัวว่ามันถ้าคุณบัดกรีไม่ดีนะมันจะช็อตไง แล้วผมเอาอันนี้มาวางแล้วนะครับ ตัวตุดชาร์จนะครับแต่เป็นแต่ผมแปลงรุ่นมานะ ผมต้องมาหักขามาแล้วก็มาดัดให้มันเข้ากันให้ได้นะครับ ผมเอาหัวแรงเนี่ย เอาตะกั่วใส่ไปก่อนเลย มันจะจะอะไรไงก็ช่างครับ ที่มันก็จะแคบนะครับตรงนี้ แล้วก็จะใช้นะครับทั้งหัวแรงทั้งเครื่องเป่าลมร้อนครับ ก็ ทำงานให้มันเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ตะกั่วมีเยอะไปหน่อยนึง เดี๋ยวเอาออกได้ครับ ตะกั่วมันเยอะไปมาออกได้แต่ดูเหมือนแบบว่ามันจะ ไม่ติดนะครับเนี่ย อาจจะไม่ติด เพราะว่า ตัวตูดชาร์จกับ ของเขากับของใหม่นี่มันคนละรุ่นกันนะครับ ผมมาดัดแปลงเอา มันจะสูงนิดนึงแต่มันลอยนะ ยกมาครับมันลอย ขามันลอย ขามันลอยอยู่ไม่ถึง ผมก็จะก็จำเป็นที่ต้องนะครับ บัดกรีเข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวหัวแรงรูปไปก่อนครับ ไม่ต้องไปสนใจมันติดก็ช่างมันครับ ก็เดี๋ยวทำให้มันสวยนะครับลดซับเติมเข้าไปนะครับ ดูดตะกั่วที่มันส่วนเกินออก ทีนี้มันไม่ค่อยสวยไง ก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เป่าตะกั่วนะครับ ให้มันดูเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าตะกั่วมัน น้อยไปก็เติมไปนะ ผมก็ทำตรงแค่นี้นะครับ จริงแค่นี้ก็ได้แล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลอง test เครื่องกันนะครับ จะ test ตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วแหละ แต่ก็เดี๋ยวประมาณนี้ครับแล้วผมก็จะ จะไปประกอบนะครับ อันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ยกขึ้นมานะครับ มันก็จะติดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถือว่า ผ่านนะครับ แล้วก็ไปลอง test กันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม test แล้วหลังมันดังนะครับ จะได้นะไม่เสียงอะไร ครับก็ ตอนนี้นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆครับ มันซ่อมได้นะครับ เสียงดีด้วยนะครับตัวนี้ โอเคครับ ยังไงก็ฝากคลิปเล็กๆน้อยๆนี้นะครับสำหรับลองฝึกซ่อมดูนะครับ สวัสดีครับ